คิดถึง inter fan เหมือนกันนะ นิดนึง มันแบบ เอ่อ จำหน้าพวกเขาได้อยู่เลยอะ จำได้ทุกคนเลย มีกลุ่มปิดนะคะทุกคนค่ะบอกแล้วเห็นไหม ต้องกลับไปสระผมใหม่ นี่หน้าสดเด้อ ยังไม่ได้ไปรถกองค่ะที่รัก เพราะว่านี้ไปแต่งหน้าเนอะยังไม่ได้ไปงานไลฟ์สองทุ่มเดี๋ยวรถกอง
อืม
มารับก่อนไป
แม่มี ในป้าย
อันนี้พี่ฟ้าต้องไปแต่งหน้าก่อน
มีญาติเยอะ
แต่งหน้าแต่งตัว อาบน้ำ
พวกเราเลือกไฮนี่คิว คืออะไรวะ
หน้าสดสวยมาก น่าจะมีฟิลเตอร์ด้วยล่ะค่ะ ฟิลเตอร์ช่วยชีวิต แต่ปากบวมเลยกิน <laughs> สุกี้จินดามาลวกปากไม่ไหว ลวกปากไม่ไหว พี่ร้องไห้ทำไม พี่ไม่ได้ร้องไห้ค่ะ พี่กินสุกี้แล้วพี่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ขย่อน
มีน้ำมูก ควันอ่ะ
มีข้างๆนี่มาเบียดนี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่น่ารักละ
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
นิสัย
ได้เลยแหละ ได้สำหรับโดยเฉพาะคนที่ชอบหม่าล่าก็จะอร่อย อีกสักห้านาทีเดี๋ยวลงไลฟ์แหละ <coughs> พี่ฟ้ากลับมาไทยแล้วค่ะ กลับมาตั้งแต่งานไพรมันนะ แล้วอยู่ฟิลิปปินส์กี่วันไม่รู้เลยค่ะ I don't know ต้องอาร์คปะปานวัดนะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย สี่โมง
สี่โมง
Are you sad? No. I'm full and sleepy นะ Not sad นะ พี่ฟ้ามีแผนจะปลูกหนวดเปล่าอยากเห็น โอเค รักพี่ฟ้าว่ะ รักเหมือนกันว่ะ พี่ฟ้าอ่านคอมเมนต์หนูหน่อยอ่านอยู่จ้า คิดถึงมัมมี่ไหมคะ คิดถึงค่ะ <laughs> ทำไมมีคนคิดว่าฉันร้องไห้ ไม่ได้ร้องนะสาว ไหนลองเปิดนี่ดิ อ่า สว่างขึ้นมาหน่อย น้ำหนักลงด้วยแหละ ลงไปสองโล ตั้งแต่ไปอเมริกาจนกลับมา แต่พี่ฟ้าตั้งใจจะลดอีกสักสามโล ไหนๆก็ลงละ ที่พี่ฟ้าชอบโดนปากอะที่ชอบเลียปากที่ชอบแบบแบบอะไรเงี้ย คือเป็นคนปากแห้งแล้วมันติดนิสัยแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ดีไปทำให้ปากดำเนี่ยใช้อันนี้ดิ
คนปากแห้งแล้วมันติดอะมันไปอัตโนมัติอะ
ติดอันเล็กไว้ ลาเนสอันเล็กๆอ่ะ
ดูพี่ฟ้าผอมลงใช่ฮะอะไรนี่อะไรอะ
เนี่ยใช้นี่ดิ ลิปมันเนี่ย
อืม
เลียปากอะปากมันจะดำดูปากมันคูดไปดิคูดเป็นเส้นเลยอ่ะ
รักจังเลยขอบคุณค่ะ
เออเอานี่ไปเอานี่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 เอาไปเลย
I don't cry นะ everyone วางมีมีมี
นี่เอาไปเลยเอาไปใช้ มีเหรอ
I don't cry นะ Don't sad นะ everyone พี่ฟ้าพักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะคนสวย ชอบหน้าสดพี่ฟ้าขอบคุณนะคะ
อยากให้รถมันขับไปอะง่วง
ง่วงจริง คิดถึงเหมือนกันทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเจอกันนะ ที่ไหนนะพี่ซันวันเนี้ย
ดูสิ
ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์รังสิต ดอลลี่อยู่ไหนอะ
กลับมายัง
ถ้าพี่ฟ้าปลูกหนวดหนูจะบวช ทุกคน พี่ฟ้าคือผู้หญิง พี่ฟ้าคือผู้หญิงเนาะ นะ นางสาวน่ะ เป็นนางสาว เป็นสาวเลยล่ะ แต่แค่มีหลาย character พี่ฟ้าคือสาว พี่ฟ้าไม่ใช่ผู้ชาย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลโอเคครับ <laughs> อยู่ในจุดที่แฟนคลับต้องมานั่งบอกเราว่างานอยู่ตรงไหน โอเคเลย จริง พี่ฟ้าเป็นสาว อกสามห้าเอวยี่หกสะโพกสามห้าอะไรมาผู้ชายเอ้ย มีสะโพกด้วย สะโพกใหญ่ด้วย สลาตันอะ
อืมเดี๋ยวจะ
จะให้เป็นผู้ชายอย่างเดียวเลยอ่ะ งงว่ะ เดี๋ยวบวชมั่ง เดี๋ยวเกณฑ์ทหารมั่งงงว่ะ ชอบไปพวกนี้แหละ Speak English please ขนตาเป็นแผลขนตาไม่ค่อยมี <laughs> แต่ว่าติดเอา พี่ฟ้าโกนคิ้วให้ดูหน่อย พี่ต้องทำเพื่อใครอ่ะ ในการที่พี่จะต้องโกนคิ้วด้วยพี่ต้องทำเพื่อใคร ทำไปเพื่ออะไร ให้เศร้า พูดไทยได้แล้วหรอคะ นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆพิมพ์ บางทีอะมันจะงงนะ เรารีบอะ แกหล่อไปเพื่อใคร ฝนตกอีกแล้วเหรอ
อืม
แรงมาก เนี่ย การที่เราจะพิมพ์อะไรอย่างนี้นะ อย่างใหญ่คนเนี้ยเนี่ย หน้าจริงยังไม่กล้าเอาตั้งเลย สาว เคยรู้สึกแบบ เขินไหม มันเขินบ้างไหมกับการที่เราแบบ เอ้ย สร้าง แอคอะไรขึ้นมาโดยที่ไม่มีรูป เอาชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มาพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เคยเขินบ้างไหม พี่ฟ้าเขินแทนนะ พี่พูดตรง ทำเพื่อใครอ่ะ แล้วมันได้อะไรในชีวิต มันมีความสุขไหม มันแฮปปี้ไหม มันรู้สึกว่าแบบ บ้านกว้างขึ้นไหม อะไรเงี้ย แต่คนที่มาพิมพ์อะไรที่มันแบบกะโหลกกะลาเนี่ย ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะคะอ๋อถึงว่าทำไมฟึดฟัดฟึดฟัด แพ้อากาศไงฝนจะตกฝนตก
เป็นเหมือนกันเลยอะแน่นจมูกเลยแบบ
เหมือนเป็นลางมาละว่าฝนจะตกแล้วก็ตกจริงๆ
นี่คือข้อดีของคนที่เป็นภูมิแพ้ จะรู้ก่อนใครว่าฝนจะตก
ปล่อยแม่งค่ะที่รัก <laughs> จริงๆหลักการใช้ชีวิตนะ เมื่อวานน่ะที่พิมพ์ไปว่าที่มีคนถามมาในในอาร์กอะสามคำอะ ว่าจะขอสามคำในการใช้ชีวิตพี่ฟ้าจะพิมพ์ว่าช่างแม่งมันแต่ก็เดี๋ยวดูไม่สุภาพอีกก็เลยพิมพ์ไปโอเคช่างมันบ้าง เดี๋ยวดูไม่สุภาพ โอ้ย หมอดูเยอะไม่ไหว ไหน อยู่ตรงนี้ก็ต้องรับให้ได้กับทุกสิ่งมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ การใช้ชีวิตที่เราแลกมาด้วยชื่อเสียงย่อมแลกมาด้วยการจับผิดในการใช้ชีวิตพี่ฟ้านะปงทุกอย่างแล้วพี่ฟ้าพูดตรงๆกับการที่จะต้องมานั่งเจอคอมเมนต์แย่ๆหรือหมอดูอะไรต่างๆนานาจากแอคปั่น พี่ฟ้าไม่ไม่โกรธหรอก
โค้กอร่อยมาก
ไม่โกรธหรอกกับ
ลองดิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่โกรธหรอกกับสิ่งที่เห็นน่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตหรอกกับการที่จะต้องโดนว่าหรือโดนเปรียบเทียบโดนจับผิดโดนมาตลอดทั้งชีวิต แต่แค่รู้สึกสงสารมากกว่า แค่รู้สึกเขินอะเขินแทนกับการที่ ต้องเสียเวลาในการสร้างแอคแล้วก็
ลองพี่
มานั่งว่าคนอื่นมานั่งจับผิดคนอื่นแล้วชีวิตมันมันได้อะไรอะ มันได้อะไรลองถามตัวเองดิว่ามันได้อะไร แล้วคุณเป็นใครเราต้องมานั่งตอบคุณว่าคุยสาธยายชีวิตนู่นนี่นั่นมันไม่มีดาราศิลปินคนไหนเขามานั่งสาธยายชีวิตหรือมานั่งบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าอธิบาย นู่นนี่นั่นให้ให้ให้ฟังหรอกคุณทุกคนอ่ะมีทุกคนอ่ะมีการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเว้ยการที่เป็นคนสาธารณะไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าถึงเขาได้ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าตลก ทุกวันนี้เอายกยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะการใช้ชีวิตของคุณนะคุณมีครอบครัวไหมเคยมานั่งบอกพ่อแม่ทุกเรื่องทุกอย่างไหม พ่อแม่ไม่ต้องมานั่งบอกทุกเรื่องทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บกบกดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันไม่ได้ดูฉลาดมันดูโง่ เข้าใจไหม แต่ว่าบางแอคอะก็มีเหตุผล <laughs> มีหลากหลาย การปั่นมีหลากหลายแต่บางอันก็มีเหตุผล แล้วแต่เอาเอาเหอะเอาที่มีความสุขใช้ชีวิตแล้วมีความสุขแบบไหนทำไปเถอะ ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าไปแต่งหน้าก่อนเจอกันนะคะที่เอ่อฟิวเจอร์รังสิตชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย